สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรายังอยู่กับเกม InZoi นั่นเองนะคะ ก็เป็นเกมใช้ชีวิตที่กำลังแบบเป็นที่นิยมแล้วก็แบบรู้จักกันแบบเยอะมากๆ วันนี้เราจะมาลงมอดภาษาไทยกันทุกคน เดี๋ยวเราจะไปลงพร้อมๆกันเลย อันนี้คือพูดตรงๆว่ายังไม่ได้ลงแต่ว่าอ่านก่อนแล้วนิดนึงนะคะ วันนี้เราจะอยู่กับมอดภาษาไทยนะคะ ก็จะอยู่กับSimColony นะคะ ร่วมกับเพจ อ่านว่าอะไร นูนนูนเนี่ยฉันว่าฉันต้องอ่านเขาผิดแน่ๆนะคะ ก็นี่แหละเดี๋ยวพาไปดูเพจเราจะไม่ออกเสียงนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดนะคะเพจนี้เลยเพจนี้นะคะ ร่วมมือกับ SimColony ทำมอดภาษาไทยออกมานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปที่เว็บเลย ตอนนี้เราอยู่หน้าดาวน์โหลดแล้วค่ะทุกคน เริ่มเลยค่ะ ไปไปไปเริ่มเริ่มดาวน์โหลด has start นี่ได้แล้ว เราได้ไฟล์มาแล้วทุกคนค่ะ แล้วก็ให้ทำการแป๊บนึงนะดาวน์โหลด anyway สักครู่หนึ่งนะคะ ขึ้นยัง อ๋อ นี่ไงเข้ามาในแฟ้มเราแล้วอ่ะ มันเป็นตัวนี้เข้ามาใช่ไหม แล้วก็กดติดตั้ง run anyway ทีนี้พอตอนที่จังหวะเขาถามนะคะว่าเดี๋ยวเมย์เอาจอลงก่อน เขาถามว่าจะรันที่ไหนนะคะ ก็ให้เราเนี่ยไปที่ตรงนี้SimColony ได้ทำไว้แล้วก็คือ location จะเป็นเนี่ยค่ะตามนี้เลย ใครที่ไม่ได้ติดตั้งเกมในไดซีอ่ะ ไปไดดีไดอีอะไรพวกนี้ให้ทุกคนอ่ะไปตาม location ตัวเองนะคะ แล้วไอ้ตรงข้างหลังตรงนี้มันจะเหมือนกัน ต่างกันแค่อีตรงไดข้างหน้าเนี่ยจาก C มันก็จะเป็นตัวอื่นใช่ไหมอ่ะให้เราเปลี่ยนแค่ข้างหน้าเนาะเวลาที่นำทางส่วนของเมย์เมย์จะไปตาม location นี้เลย วิธีของเมย์เมย์จะลองก๊อปดูเลยทั้งดุ้นแบบนี้ แล้วก็จะลองเปิดโฟลเดอร์แบบนี้ขึ้นมานะคะ เป็นโฟลเดอร์ที่เตรียมจะวิ่งเข้าไปแบบหาใช่ไหม location เมย์จะไปแบบนี้เลย เมย์จะคลิกแบบนี้เลยทุกคนคลุมดำแล้วก็วางแบบนี้ Control C Control C คือ Copy Control V ก็คือวาง ไม่ได้แสดงว่า location เราไม่ถูกนะคะ ให้เราไปก็คลิกตามก็ได้ ถ้าเราแบบมันไปแล้วมันไปไม่ได้อะแต่เราไม่ลองใหม่ เห็นไหมไปไม่ถูกอ่ะ ไปที่อะไรนะ C Steam Library อ่ะโอเค C Steam Library ปุ๊บเราไม่เหมือนกัน ของเมย์จะเป็น C Program Files ค่ะ C Program Files เดี๋ยวแป๊บนึงนะ C Program Files Steam มันจะไม่เหมือนกัน Steam App แล้วก็ Common แล้วก็ตัวนี้ปะ InZoi เดี๋ยวเมย์ขอดูอีกทีก่อน มันจะลึกเข้ามา Common InZoi แล้วก็ InZoi Character Studio มันอยู่ที่ location ด้วยนะทุกคน มันไม่ได้หมายความว่าแบบมันจะตรงกัน แต่เมย์ลองก๊อปมาวางก่อนเมื่อกี้เผื่อมันตรงกันเราก็ไม่ต้องคลิกเองนะคะ ถึงไหนแล้ว InZoi Character Studio แล้วก็ Content อ่ะ แล้วไงต่อ แล้วก็วางเลยเหรอ อ่ะ เมย์ลองเอาโปรแกรมจริง double click เข้าไปเลยแล้วกันเนาะ อ่ะ Location เมื่อกี้เมย์ลองดูแฟ้มเฉยๆว่ามันคือแฟ้มอะไรเวลาเข้าไปนะคะ ทีนี้เราจะเอาของจริงมาตั้งแล้วอ่ะ ตอนที่นางถามใช่ไหมเมย์ก็จะไปตามนั้นเลย ไปที่ This PC ค่ะ Drive C ของเมย์อยู่ที่ Program Files 86 เลื่อนลงมาจะเจอ Steam Steam แล้วก็ Steam App Common InZoi Studio InZoi Demo แล้วก็ InZoi Character แล้วไงต่อ InZoi Character Studio Content อ่ะ Content แค่ตรง Content ใช่ไหม แล้วก็กดโอเค ปุ๊บ Extract แค่นี้ งั้นเดี๋ยวเมย์จะลองเข้าไปที่ Location อีกรอบหนึ่งเมย์อยากรู้ว่าพอเอาไปวางแล้วไฟล์จะเป็นยังไง สักครู่นะ อันนี้คือบอกเลยว่ายังไม่ได้ทดลองมาก่อน คือเนี่ยนั่งลงพร้อมกับทุกคนที่record นี่เลย ไง สู้ชีวิตปะ Content นี่ไง มันจะเป็น localization นะคะ แปล แฟ้มได้ถูกติดตั้งตรงนี้ โอเค ทีนี้เท่าที่ดูไม่ได้มีอะไรแล้ว คือแค่นี้ แค่นี้ที่SimColony พูดไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเมย์จะลองเข้าเกมกัน เดี๋ยวเมย์จะลองเข้าเกมค่ะ เริ่มเลยนะ เล่น สดนะ สดจากทางบ้านค่ะ เดี๋ยวเมย์ขอดูก่อนว่า อ้าว เมย์ตั้งแบบไหนไว้ อ๋อ ไม่เต็มจอ ไปกด F11 ไว้ เดี๋ยวลองดู ติดไหม ต้องตั้งค่าอนุญาตอะไรแบบนั้นปะเฮ้ย นี่ไงเป็นภาษาไทยแล้ว กดข้ามเป็นภาษาไทยแล้วนี่ ที่ตัวเมย์นี่ ตรงนี้ตรงนี้นี่ เป็นภาษาไทยแล้วค่ะทุกคน ง่ายปะ ง่ายมาก อันดับแรกเลยทุกคน ก่อนอื่นเลยคือเราต้องรู้location เกมตัวเองก่อน อันนี้แม่ขอย้อนกลับไปนิดนึงว่า เวลาที่เราติดตั้งเกมอ่ะ เป็นไปได้เราพยายามติดตั้งที่ไดซีเพราะว่าไดซีเนี่ยจริง ๆ แล้วมันเป็นใช้คำว่าไดที่เหมาะสมกับการติดตั้งเกมเป็นหลัก ถ้าเกิดว่าใครที่แบบประกอบคอมอ่ะจะรู้ดีว่าบางที SSD เราจะไว้ไดซีแต่ได D ได E ได F บางทีเราเป็นฮาร์ดดิสก์ลูกธรรมดามันจะอ่านเขียนช้า ยกเว้นว่าใครที่ประกอบแบบใหม่สุดๆ คือใช้ SSD ทุกตัวทุกไดรฟ์อันเนี้ยเมย์จะไม่เถียงเลย แต่สุดท้ายแล้วขอให้รู้ไว้ว่า ติดตั้งเกมที่ไหน ต้องรู้ location นะคะ ต้องรู้ location แต่เมย์จะไม่ไปติดตั้งที่อื่นเลย เพราะของเมย์ไดซีเมย์มันจะเป็นอ่านเขียนไว SSD อยู่แล้ว ของเมย์ก็คือจะเป็น Program Files 86 เห็นไหมแต่ว่าตอนที่ SimColony เขาบอกอะ จะเป็นอีกอันหนึ่ง Steam Library คือมันอยู่ที่ location ของคอมพิวเตอร์ของเราเองเนาะ ถ้าใครที่ทำแบบ SimColony คือ Steam Library Sim Library Steam Library อะไรเงี้ย แล้วไม่เจอเนี่ย ให้ตามเมย์ได้เลย เดี๋ยวเมย์จะเขียนไว้ในแคปชั่นอีกทีหนึ่งว่าเมย์เจอในโฟลเดอร์ Program Files 86 นะ เดี๋ยวเมย์จะก๊อป location ให้ดู ก็เอาเป็นแนวทาง เพราะสุดท้ายแล้วถ้าเกิดทุกคนไม่ได้ติดตั้งเกมที่ไดซีแบบเมย์อะ ทุกคนก็ต้องจัดการหาให้เจอนะคะ จริงๆ เวลาเรากดไอคอนหน้าจอมันก็ดูได้นะ เออ กดไอคอนหน้าจอมันดูได้ เนี่ยเดี๋ยวเมย์จะก๊อปอันเนี้ยแล้วแปะไว้ให้ทุกคนใน description ว่าของเมย์อยู่ที่นี่นะคะ เป็นทางเลือกเผื่อใครที่ยังไม่ได้ ยังหาไม่เจอนะ เวลาที่เราดู location ของเกมอะทุกคนน่าจะอยู่หน้าจอใช่ไหม ให้ใช้วิธีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ให้ใช้วิธีคลิกขวาที่ไอคอนอะมันจะพาไปที่ตัวเกม คลิกขวาที่ไอคอน เดี๋ยวเมย์เอาออกแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเมย์ออกเกมแป๊บนึง สมมติว่าเดี๋ยวเมย์โชว์ไอคอนแป๊บ สมมติว่าทุกคนเนี่ยมี InZoi อยู่หน้าจอใช่ไหม ถ้าหาไม่เจอจริงๆนะ อ่ะ สมมติหาไม่เจอจริงๆ คลิกขวาที่ตัวไอคอนนะคะ แล้วก็ รู้สึกจะ property นะ ดูก่อน ใช่ไหม property เผื่อเมย์ก็อาจจะเข้าผิดก็ได้ อันนี้ไม่ใช่ location นะ อันนี้มันคือ location icon แต่เมย์จำไม่ได้จริงๆว่ามันจะต้องกดดูยังไง แต่จำได้ว่ามันเคยบอกได้นะ เดี๋ยวดูก่อน show more option แป๊บ property แบบเก่า เออ มันไม่บอกอ่ะ อันเนี้ย เออ ไม่บอกจริง แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเมย์ ไอ้นี่ก็ได้ อาจจะเป็นเพราะเมย์ไม่รู้ location ไม่รู้วิธีก็ได้อะงั้นขออนุญาตนะ ถ้าใครรู้วิธีก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ แต่ว่าโดยปกติ บางอันแล้วกันเนาะ ที่เคยทำอ่ะมันทำได้นะคะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นแบบทุกอันก็ได้ ไม่ได้เป็นแบบเดียวกันทุกอัน เนี่ย อย่างโปรแกรม Sim Importer อะไรเนี่ย เออ มันบอก location จริงไง แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่บอก ก็เลยแบบ เออ อาจจะแบบ ไม่เหมือนกันทุกอันนะคะ ก็แต่ location ที่เมย์ปักไว้อะกับที่ SimColony ทำอะมันชัดเจนอยู่แล้วทุกคนนะคะ คล้ายๆการติดตั้งมอดภาษาไทยเกม The Sims ที่เราเล่นๆกันนั่นแหละนะคะ feel เดียวกันเลย อ่ะ run อีกรอบหนึ่ง มา เข้าไปดูนิดนึงนิดนึง ตอนนี้เราอยู่ในโหมดตัวละครกันใช่ไหม เอาล่ะ เข้าไป test เข้าไป test ตัวเลือกเริ่มเกม โอเค ก็จะมีบอกนะคะว่าตั้งอะไรบ้าง แบบเป็นเมนูนะคะ การควบคุมการเล่น เสียง ย้อนกลับ เดี๋ยวเราลองเริ่มเกมกัน กรอกข้อมูลค่ะ อ๋อ นามสกุลข้างบนเหรอ เรากรอกไอ้นี่มาตลอดโดยที่ไม่ได้อ่านเลยนะ ตกลง อันนี้เขาไม่ได้แปลให้นะทุกคน เดี๋ยวดูสิ มีบางส่วนอย่างเช่นคำว่าซอย preset ไม่ได้แปลนะคะ อาจจะใช้คำว่าช่วงที่เมย์เล่นแล้วกันเนาะ ช่วงที่เมย์เล่นยังไม่ใช่ช่วงที่เป็นแบบเต็มรูปแบบทุกคน อันนี้คือในช่วงแรกนะคะ เพราะฉะนั้นเมย์มองว่าที่เหลือมันเป็นเรื่องของการอัปเดตในอนาคตแล้วว่าเราจะได้เจอกับภาษาไทยแบบใดยังไงแปลประมาณไหนได้บ้างนะคะ แต่ว่าโดยเนี่ยตอนนี้ที่เมย์กำลังเขาเรียกว่ากำลังใช้อยู่เนี่ยมันโอเคมากๆแล้วนะคะ ก็แปลพวกเมนูอย่างน้อยๆก็จะได้รู้ว่าอันนี้คืออะไรนะคะ อันนี้คือแบบไหน คือบางทีอย่างเมย์เนี่ยพอเข้าใจคำศัพท์เบื้องต้นมันไม่ได้ยาก แต่ว่าถ้าอย่างบางคนเนี่ยแบบเห็น pop-up ขึ้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเกิดความสงสัยใช่ไหม ก็ช่วยได้ อนาคตนะคะ แน่นอนว่ามันก็ต้องช่วยเราได้มากๆแน่นอน จริงไหมในที่ผ่านๆมาที่เราเล่นเกมกันปกติอะมอดภาษาไทยก็ช่วยเราได้มาเสมออยู่แล้ว โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน ใครที่อยากโหลดมอดภาษาไทยก็ตามลิงก์เดี๋ยวเมย์จะทิ้งไว้ในแคปชั่น description เลยนะ โอเค ก็ขอให้สนุกกับการเล่น InZoi นะคะ ก็เกมสัญชาติเกาหลี แนวใช้ชีวิตอีกหนึ่งเกม ยังไงก็ฝากไปด้วย ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และร่วมพูดคุยคอมเมนต์กันได้เสมอเลยนะคะ โอเค วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะไปแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ นี่สวยไหม ภาพดีมาก สเปคแบบ สเปคคอมที่ดีคือสเปคคอมที่แบบเผื่ออนาคตทุกคน เพราะมันจะทำให้เราใจฟูเวลาเจอภาพสวยๆ เนี่ย เป้าหมายในชีวิตมันเริ่มเป็นเรื่องคอมพิวเตอร์กันอีกแล้วนะ <laughs> โอเค